คลิปลุงเนตรก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มีแต่บรรยากาศให้ชมเนาะ <laughs> บรรยากาศตอนเย็นๆถ้าได้หนูก็ดีไป ไม่ได้หนูก็แล้วไป <laughs> ดักทางเดินครับ เอาเดี๋ยวอะไรบังไว้อีก ก้านคอนะก้านคอนะผ่าก้านคอมันเลย โอ้ โอ้ยังใหญ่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 ดำขลึกตึง ใบกะเพราใส่ลงไปเลยโอ้โหใบกะเพราใบจันครับ
ลุงเนตรพาลุย
ใส่เข้าไป
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลุงเนตรกับปานาง จะพามาทำกับข้าวครับ เจอกันอีกแล้ว เจอกับปานาง เจอกันในครัวลุงลัง ครัวลุงลังของปานางครับ ครัวลกๆนั่นแหละ <laughs> แต่สะอาด วันนี้ปานางจะพามาทำเมนูหนูครับ เมนูหนูที่ลุงเนตรหาดักกับดักมาได้ ลุงเนตรไปลงคลิป2 วันเนาะ เพราะว่าลุงเนตรไม่ค่อยสบายครับ ไปฉีดยามาก็ดีขึ้นหน่อย วันนี้ดีขึ้นหน่อย เลยไม่ได้ออกไปทำคลิป ไปก็ไม่ไหว เลยพาปานางทำกับข้าวเนาะ คิดถึงเพื่อนๆแล้วก็ FC ทำไมมีคลิปลงก็คิดถึงครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าปานางจะทำเมนูอะไรรับรองว่าลำครับลำเจ๋งเป้งปานางลุงเนตรไม่รู้ทำนี่ เมนูหนูนะขาดไม่ได้ <laughs> ผู้แงนผู้แงน มาทำกันเลยครับ นี่มาดูครับเครื่องที่ปานางเตรียมไว้ที่จะคั่วหนูมีอะไรบ้างปานางที่ตำพริกอ่ะ
มีพริก
มีพริกป่นเนาะ
ป่น ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดแล้วก็ใบมะกรูด หอมแดง หอมขาวหนู
หนูห้าตัวหนูห้าตัวที่ลุงเนตรดักมาได้อ่ะหนูห้าตัวใบกะเพราเนาะ
ใบกะเพราใบยี่หร่า
ใบกะเพราใบยี่หร่าผสมกันผสมหรือว่าศูนย์นั่นแหละครับเดี๋ยวตำพริกก่อนตำพริกก่อน
ผิวมะกรูดกับข่าใส่ก่อน
อ่ะมาตำกันเลยครับทำเลยทำเลยให้ปานางภาคเรานี่นะลุงเนตรไม่ค่อยสบายครับ
ตะไคร้
<laughs> ไม่ค่อยสบายโอ้โหไปดักหนูนอนนามากลับมาเป็นไข้หวัดนะครับไอเจ็บคอ โอ้โหเป็นเยอะเลยลุงเนตรไปฉีดยามาครับ ค่อยชั่วเนี่ยเลยลุกมาทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะครับ คิดถึงครับคิดถึงไม่ได้ลงคลิป2 วันก็คิดถึง ออกไปไม่ได้จริงๆเนาะ <laughs> ออกไปได้ก็ไปอะ วันนี้ให้ปานางโชว์ฝีมือ คั่วหนูคั่วหนูคั่วหนูสูตรลุงเนตรเนี่ย คั่วกินบ่อยนะครับคั่วสูตรนี้ เมนูอาหารเนาะชอบใครชอบมัน อ่ะตำพริกก่อนตำพริกก่อนตำพริกตำตะไคร้ตำกระเทียมตำหอมแดง ไม่ใช่ตำพริกอย่างเดียวนะ
ข่า
<laughs> ขาด้วยขาด้วย
พริก
ใส่พริกใส่พริก
เยอะกว่า
ใส่เยอะหน่อยครับใส่เยอะหน่อยของป่านี่มันต้องเผ็ดครับ พริกเนี่ยต้องใส่เยอะหน่อยนะครับเป็นของป่าเนาะ ไม่ใช่คั่วแมงบอนบ่อคั่วแมงหัวเจาะนะครับ <laughs> คั่วหนูคั่วหนูหนูปุ๊กหนูปุ๊กแต่ได้ทีละตัว <laughs> โอ้แต่หมายนี่หมาเลยนะ5 ตัวได้มาเอา
เทียม
ตำกระเทียมอะไรใส่ลงไป ที่ถ่ายให้ดูนะครับตำหมดอะ ตอนนี้ให้ปะนางตำพริกก่อนนะตำพริกก่อน เมนูหนูเนี่ยครับมันเป็นเมนูที่ชอบใครชอบมันเนาะดูได้ชอบแบบเนี้ยก็จะทำกินแบบนี้บ่อยเลยนะคั่วครับคั่วแห้งๆเป็นผงๆแล้วใส่ปูแหงนด้วย แต่ยอกบึกเนี่ยพักก่อนพักก่อนปะนางก็พักครับปะนางก็กำลังหายไข้ใหม่นะครับเป็นไข้เหมือนกันหมดเลยแต่ลุงเนตรหนักหน่อยโอ้นอนได้2 วันครับเลยออกไปทำคลิปไม่ได้คิดถึงเพื่อนๆและ FC มากครับวันนี้พอลุกได้หน่อยก็เลยชวนปะนางทำกับข้าวให้ดูเนาะก็ฝากติดตามและชมกำลังใจให้ลุงเนตรกับปะนางด้วยนะครับนานๆทีปะนางจะออกมาโชว์ฝีมือเนาะออกมาโชว์ฝีมือ แล้วก็ครัวเนี่ยจะโลกๆหน่อยครัวลุงลัง <laughs> ครัวลุงลังครัวปะนาง เดี๋ยวตัดพริกมันละเอียดนะครับ เอาอย่างปะนาง
พอแล้ว ได้ละ
แหลกเลยเนาะโหพริกแดงจัดเลยนะเนี่ย สงสัยจะต้องจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับ
แดงแจ๋เลย
ไปทำคั่วจะได้กินข้าวหิวหิว มาลุงเนตรจะสับหนูก่อนนะครับสับให้ละเอียดตัวใหญ่เลยนะเนี่ยนี่มีดลุงเนตรจำได้ไหมมีดอันเนี้ยที่มันหายลุงเนตรตามเจอนะครับตามเจอนานละ FC ก็ถามบ่อยเนาะว่าได้มีดหรือยัง ลุงเนตรได้นานแล้วนะครับ สับครับสับให้ละเอียดหน่อย สูตรลุงเนตรก็จะประมาณเนี้ย สับเสร็จให้ปะนางคั่ว <laughs> ปะนางคั่วลำเหมือนลำหมูนะแต่ลุงเนตรเนี่ยคั่วลำกว่าปะนางครับคั่วตามทุ่งนา <laughs> คุยกันไกลคุยกันไป สับ เมนูหนูเมนูหนูอีกแล้ววันนี้ ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับเนี่ยเมนูเนี่ย ปะนางก็กินนะครับไม่ใช่ว่าไม่กิน ปลาไหลก็ปะนางก็ชอบกิน แต่ไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวด้วยกันครับ ลุงเนตรเล่นทั้งกระดูกเลยนะสับทั้งกระดูกเลย ตัวก็สวยเลยนะครับตัวใหญ่ๆหน่อย แต่ลุงเนตรชอบตัวปานกลางนะกระดูกมันกรอบครับมันสับง่ายสับละเอียดเนาะ ไม่ได้ออกไปทำคลิปก็เลยทำกับข้าวให้ดู ปะนางก็ไม่ค่อยว่างเลย <laughs> เลยไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวด้วยกันเนาะ เอา FC ปะนางก็ ขอให้กำลังใจปะนางด้วยนะ ถามหาจริงๆทำไมชวนปะนางทำกับข้าวก็บอกให้ปะนางทำกับข้าวให้ดู <laughs> จัดให้วันนี้จัดให้ เกือบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวนี้จะให้ปะนางช่วยลาบ เพราะว่าเนื้อมันเยอะเนาะเนี่ย หนู5 ตัวได้เยอะเลยนะครับ ลาบรู้สับมันละเอียดนั่นแหละ หนูเมนูหนูครับวันนี้ ทำอะไรก็อร่อยนะ เอาปะนางช่วยลาบช่วยลาบ ตอนนี้ต้องลาบ2 คนนะครับ <laughs> ลาบ2 คน5 ตัวเยอะเลยนะเนี่ย ลาบรู้สับมันละเอียดนั่นแหละ สูตรใครสูตรมันเนาะ แต่อร่อยนะครับสูตรเนี้ยอร่อยครับ อร่อยแน่นอน หนู โอ้สับไปสับมานี่มือหายแซบแบบตัวไหนตัวมันนะ <laughs> มีดสองอันเนี่ย สับไม่ถูกที่กับมือหายแทบยุ่งนะครับ มันนานละเอียดมันนานละเอียด เอาละเอาละพอ เคี่ยวเต็มปากเนาะฟันเต็มปากเคี้ยวได้ <laughs> เอาละ มาเริ่มขั้นตอนการทำเลยครับดูนี่จะปนางรวนเนื้อนะรวนเนื้อก่อนไม่ใส่น้ำมันครับรวนเนื้อน่ะรวนให้มันสุกรวนให้มันหอมเลย รวนก่อนครับรวนก่อน รวน <laughs> หอมครับรวนมันหอม รวนให้มันสุกเลยนะสุกแล้วก็คั่วพริกเนี่ยครับขั้นตอนการรวนของป้านางนะจะแบบนี้ครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยใส่ลงไปเลย รวนให้มันสุกรวนให้มันหอม ทำให้เนื้อมันสุกรสจีนมันสุกนั่นแหละว่าจะให้ป้านางพูดนะป้านางก็ไม่พูดตั้มเดียวอ่ะ
ใส่ใบมะกรูดแล้วหอมหอม
<laughs> อู้ละครับอู้ละป้านางอู้ละ <laughs> อู้ละอู้ละ หอมนะครับหอมจะใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะ สูตรใครสูตรมันนะครับการทำอาหารเนี่ยสูตรใครสูตรมัน ไม่ได้ออกไปทำคลิปก็ทำอาหารให้ดูเนาะช่วยป้านางทำอาหารให้ดู ป้านางก็เหมือนเคยว่างต่างคนต่างทำงานครับ ลูกนี่ก็กำลังค่อยยังชั่วขึ้นหน่อยเป็นไข้เป็นไข้ โอ้ร่างกาย ทำไมพักผ่อนดีๆก็ไม่ไหวนะครับช่วงนี้อากาศมันหนาวฝนก็ตกนะเนี่ยฝนมันลูกนี่ตกนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนโอ้โหร่างกายไม่ไหวดีนะครับที่มันไม่เป็นอะไรเยอะฉีดยาเข็มเดียวหายแซบ <laughs> ค่อยชั่วค่อยชั่ว รวนให้มันสุก โอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วปรุงรสเลยปะนะปรุงรสเลยปรุงรสใส่ในนี่เลยปรุงรสเลย ผงลำนำครับผงลำนำนักหน่อย <laughs> โอ้ข่าวโจ๊ะโละอย่างหิมะตก <laughs> โอ้มันลำตัดเนี่ยครับมันลำตัดเนี่ย
สามจ้อนน้อยๆเบาๆ
ลำแต่แตะลำตรงนี้แหละ <laughs> อร่อยครับอร่อยไม่ต้องกลัวหรอกฝีมือปะนางเนี่ยแต่ลุงเนตรว่าลุงเนตรทำอร่อยกว่านะ <laughs> แต่อยู่ทุ่งนาผงลำยังไม่พอนะมีอีกครับมีอีก
นี่อีกหนึ่งช้อน
<laughs> อีกช้อนใหญ่ๆผงอร่อยเนี่ยบอกแล้วมันลำตรงเนี้ย รวนมันเข้ากันเลยรวนเข้ากันเลย โอ้น่ากินครับหอมหอมนะ หอมจริงๆนะใส่อะไรลงไปแล้วใส่เครื่องลงไปแล้ว ส่วนน้ำปลาส่วนอะไรเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังครับ ปรุงตรงนี้มันเข้ากันก่อน สุกละสุกละสุกละเอาละเอาละ ไปคั่วพริกจะได้คั่วกันเลย ใส่น้ำมันนิดเดียวนิดเดียวเอาละแค่มันคั่วพริกได้เนาะ ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะมันจะเปื้อหรือว่าเลี่ยนนั่นแหละครับ <laughs> ภาษาเหนือเป็นห้องเปื้อ คั่วเลยคั่วเลย คั่วหอมหอมคั่วหอมปะนะทำไมหอมไม่อร่อยนะ ต้องให้บอก <laughs> เป็นไงน่ากินไหมครับ สูตรลุงเนตรอะสูตรปะนางอะ ลุงเนตร <coughs> โอ้ <coughs> เอาละฉุนหูดัง ฉุนเข้าจมูก <coughs> โอ้ฉุนมากครับคั่วพริก ลุงเนตรจะชอบกินแห้งๆนะครับคั่วหนูเนี่ยคั่วมีน้ำลุงเนตรไม่ชอบกินน่ะ ฉุนขนาดนะฉุนเป๊ะๆ คั่วคั่วคั่ว โอ้
พริกลงยังเอ้ยหอไอ้
เอา เนื้อลงเลยเนื้อลงเลย ฉุน นี่เนื้อที่เราคั่วเมื่อกี้ครับคั่วหรือรวนไว้แล้วครับ มันจะหอมนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเป็นไงเป็นไง <laughs> น่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ยเอาราดข้าวหุงนะหรือว่าข้าวเจ้าโอ้โหเจ๋งเป้งเลยครับเจ๋งเป้งเลย หอมหอมครับ โอ้ แบบนี้ก็ช่วงหน่อยฝีมือมานางเริ่มคล่องมาแล้วครับเริ่มคล่องแล้วทำกับข้าวนะ <laughs> ต้องให้ลุงเนตรบอกทุกครั้งอะ เอาคั่วเข้าไปคั่วเข้าไปปะนางคั่วเข้าไปอย่าคั่วคั่ว มา เดี๋ยวที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดเอาปะนางเดี๋ยว ปูแงนปูแงนปูแงนที่ไม่ใส่ไม่ได้ปูใหญ่หน่อยมือสั่นหน่อยหน่อย เอา ปัดกับไฟใส่นี่ เอาละคั่วหนูไฟแดงอีกแล้วครับปล่อยมันไฟติดก่อนไฟติดก่อนปะนางไม่ต้องไปควีมัน ไม่ต้องไปควีมันโหฉุน ฉุนแต๊ะโอ้ เนี่ยแหละ เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง โอ้เป็นไงครับน่ากินไหมน่ากินไหม คั่วสูตรปะนาง ลืมไปใส่เครื่องเทศหน่อยปะนางใส่เครื่องเทศหน่อยเครื่องเทศเครื่องเทศใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่เครื่องเทศใส่มันจะออกเหมือนคั่วกลิ้งแหละ <laughs> กินมัน <coughs> โอ้ยฉุนโอ้ใส่เครื่องเทศไว้ยิ่งฉุนครับ เนี่ยของแบบนี้ครับเครื่องต้องถึงนะเครื่องต้องถึง เครื่องไม่ถึงไม่ได้
เขาจะใส่ยัง
โอ้โหหอมฉุยเลยผักใส่เลยปรุงรสเนี่ยน้ำปลาชิมเนี่ยชิมดิเค็มไหมชิมเหรอ โอ้ฉุนฉุนใส่จะไม่ ใส่น้ำปลาจางน้ำปลาค่ะ จางซอสค่ะเอาใส่ ต้องถึงมือลุงเน่อีกแล้ว <laughs> ไม่ถึงไม่ได้บอกเค็มเค็มเค็มความเค็มเค็มมาอมได้นะ <laughs> อันนี้มันใส่นิดเดียวเค็มแล้วครับของพวกเนี้ยใส่นิดเดียวเค็มแล้วลุงเน่ก็ลงมือนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะใส่นิดเดียว พอน้ำปลาใส่นิดเอาละ เดี๋ยวมันเค็มมันจะกินเอาออกไม่ได้ โอ้โหหอมจริงครับโอ้ยทั้งหอมทั้งฉุน
ก้อย
เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งเอาปะนางผักใส่เลย
ก้อย
ผักใส่ ฉุน ฉุนขนาดครับฉุนขนาดใบกะเพราใส่ลงไปแล้วโอ้โหใส่เยอะใบกะเพราใบจันครับ ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเผ็ดจะร้อนตรงใบกะเพรากับใบจันด้วยนะ สุดยอดแล้วครับเนี่ยเจ๋งเป้งแล้วครับเจ๋งเป้ง เอานานๆทำให้กินทีเนาะทำให้ดูทีคั่วหนู FC ก็อยากดู ปีนี้กำลังทำคั่วหนูที่บ้านครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกของปีเลยแหละ อ่ะปะนางคั่วคั่วคั่วปะนางคั่วไม่ใช่คั่ว
เมนูนี้ขาดน้ำล้างครก
ใส่
มีแล้ว
ดีแล้วไม่ใส่มันไม่จะอร่อยที่น้ำล้างครก ไม่อร่อยมันรู้ไป โอ้โห โอ้ยนี่ก็อยากชิมครับเห็นแล้วน้ำลายปุ๊เลยน้ำลายปุ๊นี่ชิมน้อยเดียวพอนะ <laughs> ช้อนใหญ่ๆช้อนใหญ่ๆ ลำเด็ดแหละ ลำ โอ้โหลำครับลำเด็ดแหละ ลำจะบอกใครเชียวเอาปะนางเอาละเอาละตักแต่นี้ตักนี้โอ้ยหิวข้าว นี่ครับเอาลาดข้าวหุงนะครับลาดข้าวหุง ลาดข้าวหุง โอ้โหน่ากินไหม เอา มาเดี๋ยวกินข้าวตรงนี้นะ เนี่ยเป็นไงควันฉุยๆครับ เจ๋งเป้ง มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันโอ้หิวเนี่ยคั่วหนูอันนี้คั่วอย่างไม่เจาะปะนะ
มาค่ะ คนนี้คั่วแมงจอน
คั่วแมงช้อนคั่วแมงจอนกับจี้หีดนะครับจี้หีดกับแมงจอน
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
คั่วครับคั่วใส่ข่าตะไคร้หอมแดง นี่คั่วหนูลุงเนตรโอ้ยอกกว่าลุงเนตรเผ็ด ชิมเมื่อกี้เผ็ดนะครับน้ำหูน้ำตาไหลหมดอะ <laughs> เป็นหวัดแก้เป็นหวัดดีๆเลย เอาดู ลำครับลำ คั่วหนูสุกเนี่ยนะ ทำแซ่บๆเนี่ยเอาลาบข้าวหุงครับ ลาบข้าวเจ้าแบบนี้ เขาเรียกว่าสวย แขกมารับเชิญ อาหารหวานเนี่ยกล้วยแล้ว ทานไม่ได้กินตลอดครับกล้วยเนี่ย ท้องไส้ก็ดีขึ้นแล้ว มายุ่งกับเป็นไข้เนี่ยกับลุงเนตรอะ นอนค้างคืนวันนั้นนะครับค้างคืนดักหนูอะ กลับมาเป็นไข้เลย มันเย็นแล้ววันพ่อก็ไม่ได้ไปไหนเป็นไข้ วันที่6ก็พัก วันที่7เลย ช่วยมานั่งทำกับข้าวให้เพื่อน FC ได้ดูกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกไปเนาะ ไม่ออกไปทำคลิป ออกไปก็ไม่ได้ ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นหน่อยเอา ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับอย่าเพิ่งลืมกันวันนี้ FC ปะนางก็เห็นปะนางแล้วเจอละเมื่อไหร่ก็อยากเจอปะนาง <laughs> คั่วแมงจอน จิ้งหรีดแมงจ้ว ลำอยู่รวมกันครับรวมกัน เมนูบ้านนอกเราเนาะเมนูเมืองเมือง เนี่ยเมนูลูกทุ่งลูกทุ่ง ข้าวมันลูกทุ่ง ลองทำกินได้ เนี่ยครับลองทำกินดูได้ เนี่ยทำกินบ่อยนะเมนูนี้นะ ถ้าใส่ลูกโดดยิ่งดีนะครับเนี่ยถ้าใครชอบลูกโดดนะ เมนูอาหารเนี่ยลุงเนตรบอกทุกครั้งนะครับเนาะชอบใครชอบมันใครชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะ ลุงเนตรชอบแบบนี้ทำแบบเนี้ย หนูเนี่ยลุงเนตรแกงแบบมีน้ำลุงเนตรไม่ชอบกินนะ <laughs> นั่งไม่ชอบแต่ปานั้นชอบปิ้งที่สุดครับได้มาเมื่อไหร่ก็ปิ้งปิ้งแต่วันนี้จัดเมนูเด็ดหน่อย คั่วหนูคั่วหนูนรกนั่นแหละ เผ็ด มันเข้าด้วยกันครับเข้าด้วยกัน จะเดี๋ยวออกไปทำคลิปวันไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ปานางบอกทีเลยปีใหม่ จะไปไหนกันปานางจะไปไหนไม่รู้ลุงเนี่ยจะพักปีใหม่นะครับ จะหยุดช่วงปีใหม่อีกแล้ว หยุดสักหลายวันอยู่นะ จะหยุดพาปานางไปเที่ยว ลุยมาปีนึงเต็มๆเนาะ ลุยมาปีนึงเต็มๆ ก็ช่วงปีใหม่ก็พักผ่อนบ้างเนาะเพื่อนๆ FC ก็อาจจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ต่างคนต่างไปเนาะ ตรงนี้ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆก่อน ลุงเนตรจะอยู่ไหนลุงเนตรจะบอกนะ วันนี้มากินคั่วหนูลุงเนตร เจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง
เผ็ด
เฮ้ย นี่ แมงกะชอน แมงกะชอนเป็นบ้านลุงเนตรหายากนะครับ ไอ้เนี้ยปนางซื้อที่ไหนมาไม่รู้สั่งที่ไหนมา
เชียงของ
เลี้ยงของสั่งมาแล้วก็ตายแล้วครับมันตายเป็นเขาอัดเป็นแพ็คเป็นถุงอ่ะเป็นถุงที่เป็นมันไม่มีอ่ะ ลุงเนตรเอามาปักเบ็ดไม่มีอ่ะ มันไม่มีตัวเป็น ถ้ามีตัวเป็นลุงเนตรจะ
ช่วงนี้ไม่มีแล้ว
อะไรอ่ะ จะมาใส่เบ็ด ลุงเนตรเลยไม่ใช้เหยื่อไม่ช้อน
แมวใส่ฟิตไว้
แต่พวกอร่อยนะ หนูเอาหนูพอ
<laughs>
กินหนูพอ กินก็ว่าไป
กิน
มันเผ็ด ลุงเนี่ยมุดนึงอะข้าว เนี่ยเอาราดแบบนี้ครับ วันนี้เจ้าที่ อด <laughs> โอ้เจ้าที่อด 2-3 วันแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ออกไปทุ่งนาเนาะคิดถึงเนตรแย่แล้วไม่รู้ <laughs> เจ้าที่เนี่ยคิดถึงเนตรแย่แล้วไม่รู้ เพื่อนๆก็จีก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะช่วงนี้อากาศมันหนาวมันร้อนเนาะเดี๋ยวฝนตกอ่ะ เต็มๆเลยเนี่ย ลุกไม่ขึ้นเลย วันที่5กับวันที่6อ่ะลุกไม่ขึ้นเลย วันนี้วันที่7ไปฉีดยามาแล้วก็มาทำกับข้าวเนี่ย
โดนไปกี่เข็ม
เข็มเดียวพอ เข็มเดียว300 กว่าบาท
โดนไป1 เข็ม
หายแป๊บ ดีขึ้นมาเลย ไม่ฉีดไม่หายครับ เอา นี่ กล้วย ลำเสียงเป้งอย่างนี้เลย ลองทำกินดูได้เนาะ เอาเดี๋ยวนี้มานางปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะกินข้าวต่อ ทำให้ดูแล้วนะ FC ปนางก็อยากเห็นปนางจัดให้แล้วครับปนางก็ไม่ค่อยว่างเนาะ นางทำงาน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาตรงกันพอดีลุงเนตรไม่สบายเฉยๆนะ เลยปนางอยู่บ้าน
ไม่สบายเหมือนกัน
ปนางก็ไม่ค่อยสบายไอเป็นหวัดเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่นะครับ เนาะไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดปกติเนี่ยแหละอากาศไม่เปลี่ยน
มันเปลี่ยนอากาศ
ก็เลยบอกเล่าสู่กันฟังเนาะ เอาปิดคลิปนะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรกับปนางด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับปนางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับคั่ว2อย่างเลยคั่วหนูกับคั่วแมงกะช้อน <laughs> เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งลุยต่อลุยต่อ
โอ้แมงทั้งนั้น
แมงดูนี่แมง ลำแต๊ะๆนี่ตับเจ้าที่ไม่ชอบกินตับนะคุณเรียกว่าอะไร เนาะ ไม่อร่อย